ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับ เข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมาด้วยตลอดด้วย คลิปนี้เนี่ยแนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับงวด หนึ่งกรกฎาคม ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเราไปชมกันเลย เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน
เราไปชมกันเลย เจ้านี้เอเปิล
เจ้านี้ Pple
เป็นแนวทางของพีเปิล
พีโป้ฝากมาเด่นบนสี่ตัว
เด่นบนสี่ตัวหนึ่งห้าเจ็ดเก้า
หนึ่งห้าเจ็ดเก้าหนึ่งห้าเจ็ดเก้าสี่ตัว
หนึ่งห้าเจ็ดเก้า
ฝากมาสี่ตัวเป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ ดับเต้มรอสอนอบุญ ดับเต้นบูนนั่นเอง เจ้านี้ฝากมา ดับเต้มเจ็ด ดับเต้ม เจ็ด ฝากมาดับเต็มเดียว ต่อมาเลย เจ้านี้ครับนะ ก็เป็นแนวทาง สอนอโบนเทียงขาย สอนอโบนเทียงขาย หกเจ็ดแปดเก้าหกเจ็ดแปดเก้า มาต่อกันเจ้านี้เลย Sky โซล่าง เน้นเลขคู่ ฝากมาสี่สองศูนย์หก สี่สองศูนย์หก และก็ฝากมาคู่สี่เก้าหกเก้า สี่เก้าหกเก้า
ต่อมาเลยเจ้านี้ครับปัน ฝากมาแนวทางสิบหน่วยล่างจับคู่ หกศูนย์ ศูนย์หก หกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกหก อดีตที่แล้วผ่านศูนย์สาม ต่อมาครับ ระเด่น ระเด่นฝากมาคู่ล่าง สามสี่ สามห้า เจ็ดศูนย์ เก้าสี่ สองห้า ฝากมาห้าคู่เป็นแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ Subachok21 ฝากมาแนวทางสอนอโบน สิบหน่วยโบน หก แปดเก้า หกแปดเก้า ต่อมาเลยเจ้านี้ครับนะ แนวทางครบล่าง ห้าตัว ศูนย์สองสามห้าแปด ศูนย์สองสามห้าแปด ฝากมาห้าตัว แนวทางครบล่าง ต่อมาครับใบนี้ครับ แนวทางวิ่งล่าง ตัวเดียว ฝากมาสาม ฝากมาสามตัวเดียว กลมกินุษ ฝากมาวิ่งล่างสามหนึ่งตัว ต่อมาเลยเจ้านี้ครับนะ Subachok สอนอบุญฟัดทอง หนึ่งสองสี่ห้าหก หนึ่งสองสี่ห้าหก ฝากมาห้าตัว ถ้าผู้ชมวันนี้ก็วันที่ยี่สิบห้าแล้วนะ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามเอกมินมาประจำ ต่อมาเลย เจ้านี้ Pple Pple ฝากมาแนวทางดับโบหนึ่งตัว ฝากมาดับสาม ฝากมาดับสามตัวเดียว ก็ขอบคุณมาก ยังไงก็ขอบคุณมาก ต่อมาใบนี้ครับ กลมเกนุษ วิ่งล่างตัวเดียว เจ้าของแนวทางก็ฝากมาวิ่งห้าตัวเดียว วิ่งห้าตัวเดียววิ่งตัวเดียวห้า ก็ เป็นแนวทางวิ่งสิบหน่วยล่างตัวเดียว ต่อมาเลยเจ้านี้ สอนอบูน อีกหนึ่งบาย จาก Subachok ศูนย์หนึ่งสามสี่ ศูนย์หนึ่งสามสี่ ฝากมาสี่ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลย ต่อมาเลยเจ้านี้ แนวทางสอนอโบน สามตัว เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า อดีตที่แล้วก็เจ็ดแปดเก้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาเจ็ดแปดเก้า สามตัว ต่อมาเลย Rujilek Naka รวบรวมแนวทางสองตัวล่าง หกสองแปดสอง หกสามแปดสาม หกสี่แปดสี่ หกห้าแปดห้า หกหกแปดหก หกเก้าแปดเก้า รวมสิบสองคู่ ต่อมาครับเจ้านี้เอ้ยก็เป็นแนวทาง ร้อยโบน ของ Subachok ศูนย์ห้าหนึ่งหก สามแปดสี่เก้า ศูนย์ห้าหนึ่งหกสามแปดสี่เก้า ฝากมาแปดตัว ต่อมาครับ ใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทางสิบบน ของสุบโชติ ฝากมาหนึ่งหกสองเจ็ดสี่แปดห้าเก้า สิบบนฝากมาแปดตัวเช่นกัน ต่อมาหน่วยบน หน่วยบนก็ฝากมาแปดตัวศูนย์หกหนึ่งเจ็ด สองแปดห้าเก้า ศูนย์หก หนึ่งเจ็ดสองแปดห้าเก้า ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางที่แบ่งปันมา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย